You now. I need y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 ou.
มาครับ ช่างในช่างใหญ่
<coughs> ใบตัดอยู่ไหนนี่
เอ้ยช่างอย่าลืมดิ มึงเอาใบเจียไปตัดไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs>
ถ่ายไว้เพื่อเราได้งานนะ
ใช่
รับทำนะครับเราใกล้
รับทำครับ ตั้งแต่ศาลพระภูมิยัน คฤหาสน์ครับผม ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำได้นะครับ <laughs> สุดยอดครับสนใจติดต่องานได้เลยนะครับ ช่างฝีมือครับใจเย็นครับผม เน้นเรียบร้อยครับ
โอ้ยเฮียมึงช่างพอดีอะไรมาขนาดนี้
เอ้า
แก เม็ดหนึ่งฮะ
2 เมตรหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
ไอ้นี้ดิ
อะไร
หัวมันจอมก็วอดอะ
ไอแผ่นไอ้นั่นกูอะ
เหล็กเนี้ยที่กันเนี่ย
น่ะ อ๋อสูงอะ เอาเท่าไอ้นี่อะ
เออเดี๋ยวก่อน
เก่งฮะ เครื่องมือไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมาย
เครื่องมือครับ
ต้องเรื่องเยอะ
ตากแดดร้อน
กี่แผ่นวะเนี่ยหนึ่งสอง ข้างล่างมันกี่เมตรวะเต้า
คือเท่าไหร่อ่ะสอง
ก็ไปเอาถุงให้พี่ปุ้นอีกไป
เมตรเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเมตร50
ถุง
ช่องละเมตร50 3 เมตร
ทางถัง
3 เมตร
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมองเวลมองเวล นี่ ถุงอ่ะถุงขาวๆอ่ะ ถุงอ่ะ
ง่ายเดี๋ยวชนเชือกปั๊บเชื่อแม่งเลย
เอาเอ็นไหมเพื่อนเอาเอ็นไหม
ดูก็รู้ว่าความชุยขนาดไหนอ่ะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวซื้อเอ็นให้ม้วนเลย
<laughs> คนเราต้องไปซื้อมาทำไมเถอะอย่างนี้มันก็ใช้ได้ฮะ
เออตรงเหมือนกัน
ต้องในการ
แต่ต้องต่อหน่อย
นี่แหละช่างที่เก่งก็จะเป็นอย่างนี้
ต้องต่อให้ งี้ก็ใช้ได้เลยต้องอะไรเรื่องมากมากมายฮะ
โตช่างเก่งๆเขาทำอย่างนี้แหละ
เจอกูเข้าไปจบ ง่ายกูโขกขายเดี๋ยวใส่โป๊ะตังปั๊บ จบ
ครับ
ช่วยกันปิดน้ำ
เล้าไก่ครับผม
ไปปิดน้ำเลย
เราเพาะเราผสมครับ โดยช่างเตาครับ ใครสนใจ
นี่เนียนแอร์ฟาร์ม
ใครสนใจเรียกใช้บริการได้เลยนะครับ
เดี๋ยวกูไปตัดต่ออีกไปปิด
อืม
ใส่เพลงเนาะ ใส่เสียงกูดเป็นเบาๆไว้ ให้เพลงดังๆ ไอ้สัตว์ขาดนิดนึงแม่งเอ้ย
อ๋อ ยุ่งชิบหายเลย ปิดน้ำให้ดีปิดน้ำให้ไม่ยังไม่ต้องถือวางไว้ตรงนี้แหละ
ให้เดินชน
ขาด
ระดับตัวเอง
เดินชนขาด
เมื่อเช้าทำไมไม่อยู่กันแนน
<laughs> ไม่ร้อนแล้วนะ
พรุ่งนี้แนนก็มาไม่อยู่กัน ทำไมมันดื้อขนาดนี้อ่ะ
มาไอหนึ่ง ตั้งไปหาที่ตั้งที
ป๊าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมอะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอ
อยากไปเหรอ
แค่ถามเฉยๆไม่อยากไปแต่แค่ถามเฉย
ทำไมไม่อยากไปโรงเรียน
ๆเบื่อ
ทำไมถึงเบื่อ
คำนี้ตอบได้ทุกโจทย์นะ เบื่อ
วุ้นไปปุ้นไปเอาที่วางโทรศัพท์ให้เต่านะ
มีอันนี้ป่ะล่ะ
หายไปไหนล่ะ เออได้ละ
จะเห็นกูไหมเนะ หนูไปจับหัวหนูเลย ลากมา ไปดันให้เขาเห็นหน้านึง
นี่เราแม่งต้น
กูเนี่ยเดี๋ยวก่อน มันจะเข้า ไอ้นี่กูเอง ได้อะ โอเค ไป อ่ะทีนี้ไปยกโทรศัพท์มันท้ายก่อนเชื่อม <laughs> เรื่อง
อ่ะเพื่อนนะ
อย่าเปิดเดี๋ยวน้องมา นั่น โอ้โหร้องเลือกคิดว่าร้องไห้
อยู่ แท็กล่างให้จุดหนึ่งแล้วกันนะ
เฮ้ย
กันบิดกันไอ้นี้ นะครับ โอเค รถหมดพอดี อยู่เรื่อง นะ ทีเนี้ยประตูมึงจะเอาเท่าไหร่ ขึ้นได้เลยขึ้นยืนได้เลยทีเนี้ย พอข้างเนี้ยที่กูไม่เชื่อม พอเดี๋ยวมึงเอาแผ่นเล็บมาติดเรายังไม่รู้จะติดฝั่งไหนฮะเชื่อมปั๊บตูด <laughs> ตุยขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวตัวกลางอีกเส้นนึงเพื่อน
เออใส่รางอีกเส้นหนึ่ง
เหลืออีก3เส้นอ่ะ นี่เส้น นู่นเส้นนี่เส้น เสร็จ
เสร็จ อ่ะตัดมาเอาวัดมาเท่าไหร่วะไอ้นี้2
เสร็จ
เมตร1 เซนเท่ากันมั้ง
2 เมตรหนึ่ง
อ่ะพอ
กูวางนะ
เออ